มาดูเรื่องราวดีๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมีอายุเพียงแค่10 ปีเท่านั้นเองค่ะเป็นคนหนึ่งที่สามารถท่องพุทธวจนะได้กว่า100พระสูตรนะคะถือว่าเป็นต้นแบบของเด็กที่เข้าประกวดโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะครั้งที่1และยังปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยค่ะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธันรมนไพศาลสุนทรกิจค่ะ
พระโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าข้า
การท่องพระสูตรต่อหน้าพระอาจารย์และพุทธศาสนิกชนที่มาปฏิบัติธรรมในวัดนาป่าพงคือกิจวัตรที่เด็กหญิงพันนิตาทั่งทองหรือน้องน้ำวุ้นอายุ 10 ปีทำเป็นประจำทุกวันเสาร์
สารีบุตรถูกแล้วถูกแล้ว ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้อยู่ ถึงเราเองก็กล่าวชื่อเช่นนั้นว่าเป็นพระโสดาบัน
จนสามารถท่องบทพุทธวจนะหรือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มากกว่า 100 พระสูตรและได้รับคัดเลือก
ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้
เกิดเป็นปากเบียดเบียน
เป็นหนึ่งในตัวแทนเยาวชนโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะครั้งที่ 1
แหม อยากจะไปว่าเขาสักหน่อยนะ
ทุกวันเสาร์น้องวุ้นและครอบครัวจะเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดนาป่าพงโดยการฟังธรรมในช่วงเช้าส่วนช่วงค่ำน้องน้ำวุ้นก็จะท่องพระสูตรที่ได้ฝึกหัดมาทั้งอาทิตย์ให้กับพระอาจารย์ฟังพร้อมทั้งถามคำถามที่ยังคงเป็นข้อข้องใจกับพระอาจารย์ค่ะ
พระศาสนานั้นอยู่ที่ตัวคำสอนนะคำสอน
การปรินิพพาน สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า
น้ำวุ้นเริ่มท่องและทำความเข้าใจกับพระสูตรตั้งแต่
เปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็ก
6 ขวบจากการเข้าวัดปฏิบัติธรรมกับครอบครัว
และใหญ่ทั้งที่
พระสูตรบทการปรินิพพานคือบทที่น้ำวุ้นชอบมากที่สุดเพราะเป็นการเตือนสติให้ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาท
เทศ มา โล จิตไม่คิดอกุศลกายวาจามันก็เป็นอกุศล
พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทอะค่ะ เราก็จะได้ มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา ไม่ไปฟุ้งซ่าน ไปคิดอย่างอื่นนะคะ
ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนคนได้ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นวางใจตั้งแต่ลูกได้เสพคบกับคำของพระพุทธเจ้า เราก็เริ่มวางใจว่านี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วอย่างลูกไปโรงเรียนไปพบปะอารมณ์ที่ไม่ค่อยปรารถนาใดๆ ลูกก็จะสามารถปรับตัวเองได้
ความหลากหลายของมรรควิธีเนี่ยพระเจ้าจะเป็นผู้สรรเสริญเอาไว้
ทุกวันพุธน้ำวุ้นจะเลือกพระสูตรที่ชอบเพื่อท่องในวันพฤหัสและวันศุกร์โดยจะทบทวนในวันเสาร์ก่อนที่จะนำมาท่องให้พระอาจารย์ฟังและซักถามความหมายที่ยังเป็นข้อสงสัยให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งโดยได้ชวนเพื่อนมาร่วมท่องพระสูตรเพื่อเป็นการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนอีกทางหนึ่ง
และพระเจ้าบอกมหาชนจะเดินตามที่พระเจ้าสรรเสริญ
ที่ข้างบ้านหนูก็ชวนเขามาท่องเหมือนกันค่ะ ท่องค่ะ ก็ท่องได้หลายพระสูตร วันพุธหนูจะเลือกพระสูตรอะค่ะ แล้ววันพฤหัสกับศุกร์ก็จะลืมท่อง วันเสาร์ก็จะทวนแล้วก็หาคำถามแล้วก็ไปท่องให้พระอาจารย์ฟังค่ะ
ว่าพระศาสดาเนี่ย ได้สอนให้ฟัง แต่คำของพระศาสดา แล้วก็บอกอานิสงส์ของ การเป็นผู้มีศรัทธาในพระศาสดาว่า อย่างน้อยถ้าได้ศรัทธาในพระศาสดาเนี่ย แค่รักพระศาสดาพอประมาณก็จะไม่ไปสู่อบาย
พุทธวจนะคือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหลักธรรมที่ใช้ยึดเหนี่ยวและขัดเกลาจิตใจชาวพุทธ เด็กและเยาวชนที่สามารถท่องจำเข้าใจความหมายและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
ให้ประชา
ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่อนาคตของชาติจะเติบโตเป็นคนดีในสังคม
ใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่า
ธนพงษ์ รพานุสิทธิ์ถ่ายภาพ ธลมนไพศาลสุนทรกิจ TNN 24 รายงาน